สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเวลุการขานวงศ์นะคะ รับผิดชอบพิธีกรสนามค่ะ ในวันนี้นะคะเราได้เกียรติจากท่านรองประธานสภา วิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูนะคะ ในการให้สัมภาษณ์ในการจัดการงานมหกรรมวิชาการวันที่ 2 สิงหาคม 2562 สวัสดีค่ะ ท่านดรมงกุฎจำนงนิตนะคะ ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ ท่านรองประธานเห็นว่าเราได้นำวิธีการอย่างไรบ้างคะ ที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับโรควิบัติใหม่โคโรนาไวรัส 2019 ค่ะ
ครับ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ การเรียนการสอนของนักศึกษาหรือของประชาชนเนี่ยไม่สามารถที่จะหยุดยั้งนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่อาจเสียโอกาสและเสียเวลาไปกับโรคอุบัติใหม่โควิด-19 นี้ได้ เพราะฉะนั้นวิทยาลัยชุมชนจึงนำวิธีการเรียนการสอนแบบออนไซต์ก็คือหน่วยจัดที่พร้อมก็ไปเรียนในชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ออนไลน์สำหรับหน่วยจัดที่ยังไม่พร้อมนะครับ คุณครูก็จะสอนออนไลน์ มีจุดประสงค์มาตรฐานตัวชี้วัดที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงนะครับ ในการจัดการเรียนรู้นั้นสำหรับออนไซต์และออนไลน์นะครับ ทั้งสองวิธีเรายังคงยึดมาตรการ 6 มาตรการของกระทรวงศึกษาธิการ และก็กระทรวงการอุดมศึกษา และก็ของกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะป้องกันนะครับโรคอุบัติใหม่ไวรัสโคโรนา 19 นี้นะครับ การเรียนการสอนก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามกระบวนการก็คือเมื่อมีการจัดการเรียนการสอนแล้วต้องมีการวัดและประเมินผล การวัดและประเมินผลจะสัมฤทธิผลได้ ก็ต้องมีการวัดทักษะความรู้ทั้งด้านความรู้ทักษะกระบวนการเจตคติ ซึ่งในวันนี้นะครับวิทยาลัยชุมชนหนองบัวลำพูก็ได้นำสิ่งที่เขาร่ำเรียนมาตลอดภาคเรียนนะครับ มาจัดเป็นมหกรรมแข่งขันทักษะวิชาการ เพื่อที่จะวัดและประเมินผลและประเมินศักยภาพของผู้เรียนว่าวิทยาลัยควรจะเติมเต็ม หรือควรจะปรับปรุงหลักสูตร หรือควรจะปรับเนื้อหามาตรฐานส่วนใดบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้การแข่งขันทักษะวิชาการจึงเป็นวิธีการวัดและประเมินผลในขณะเดียวกัน เราก็ยังคงยึดมาตรการ 6 มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากค่ะ